ประสิทธิ์อยู่ไหนครับ
ครับ FC เจ้าคุณลำไยพระสมเด็จวันนี้เราอยู่งานพิธีไหว้ครู
ผมจำชื่อประสิทธิ์ได้อยู่คนเดียวนะครับ
อาจารย์เณรแอร์จอมขมังเวทนะครับ กำลังทำพิธี
ประสิทธิ์
เดี๋ยวสักครู่
เตรียมนะครับเตรียมมะพร้าวที่เราจะเปิดธรณีนะครับนำมาให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับได้เจิมเพื่อเป็นมงคล นะครับประสิทธิ์นะครับผ่านมะพร้าวอยู่ที่ด้านหน้าเลยนะครับประสิทธิ์ แล้วก็ ขมังเวทนะครับแล้วก็หลานสาวอาจารย์เอ็นแอร์นะครับอาจารย์หญิง นะครับเทพธิดาพยากรณ์นะครับ ขอมงคลนี้นะครับพุทโธสัพพัญญูตญาโนธัมโมโลกุตตรโลวโล สังโฆโมคคมนัตโตจะ
พระพุทธังจงบังเกิดเปิดแสงสว่างพระธรรมังจงบังเกิดเปิดแสงสว่างพระสังฆังจงบังเกิดเปิดแสงสว่าง นักเปิดบุญเปิดบารมีพุทธเปิดโชคหาเปิดลาภยักษ์เปิดการงานเปิดด้วยนโมพุทธายะเปิดให้อาจารย์เดเนให้ร่ำให้รวยให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปให้พลิกชีวิตกลับพลันทันใจภายใน3 วัน 7 วันขอให้สำเร็จสำเร็จผลสมความมุ่งมั่นปรารถนาลาภยศไหลหลั่งลงมาทุกประการด้วยเถิด พระพุทธังประสิทธิเมพระธรรมังประสิทธิเมพระสังฆังประสิทธิเมประสิทธิเมโอมภวาหะโอมภวาหายโอมพระพลายจงมาเอ๋ยพุทธังมหาประสิทธิพระธรรมังมหาประสิทธิพระสังฆังมหาประสิทธิประสิทธิด้วยนโมพุทธายะนามาปะทะจากพระกสังพระอาองค์ลึกลือพระสิทธิเมด้วยครุเทวาครุเทวีและองค์บรมครู108พยานจงมาประสิทธิตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ
ต่อไปรายชื่อจุดเทียนนะครับ คุณถั่วและเชิญยิ้มนะครับและ คุณนุชรีศรีราชานะครับกราบเรียนเชิญด้วยขอรับ ต่อไปก็ศาสตราจารย์ดร.เชษฐธรรมนะครับกราบเรียนเชิญจุดธูปจุดเทียนหน้าปรพิธีด้วยขอรับ รายชื่อต่อไปคุณดามาสกรนะครับกราบเรียนเชิญด้วยขอรับ ต่อด้วยอาจารย์ปู่ใหญ่นะครับและปู่ประทีป และ ทีมงานปู่ฤาษี ทุกๆท่านนะครับกราบเรียนเชิญหน้าประรำพิธีด้วยขอรับ และกราบนมัสการหลวงพ่อเสือนะครับปู่เสือนะครับปู่เสือเจ้าสมิงพรายนะครับกราบเรียนเชิญด้วยขอรับ
ครับเนื่องจาก ทีมงานเราค่อนข้างเยอะนะครับก็จะขอเรียนเชิญ
กราบเรียนเชิญ ปู่ สุโขด้วยขอรับกราบนมัสการขอรับ
เป็นทีมนะครับ เราจะได้เรียกจุดเทียนชัยนะครับ เป็นทีมเลยนะครับ เป็นทีมงานเลยนะครับ เป็นคณะเลยนะครับ ทีมงานพ่อปู่ฤาษีนะครับ เดินทางเข้ามาได้เลยนะครับ ทีมงานฤาษีนะครับ เพราะว่า เทียนเรานะครับมีจำนวนนะครับ เราจะได้เรียกเป็นคณะคณะไปนะครับ ครับลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญพ่อครูใหญ่นะครับ ปู่ประทีปนะครับ
ปู่ใหญ่ครับ
แล้วก็หลวงปู่จากถ้ำสุโขนะครับ ปู่เสือ นะครับอาจารย์ท่านใดที่ผมไม่ได้กล่าวชื่อนะครับ แต่ว่าเป็นทีมงานปู่ฤาษีนะครับ ก็เดินทาง มายัง ประรำพิธีเลยนะครับ หลวงพ่อวสันต์กินไฟนะครับ หลวงพ่อวสันต์กินไฟนะครับ เรียนเชิญนะครับ คณะพระสงฆ์นะครับที่มา เดินทางมาถึงตั้งแต่เช้านะครับเรียนเชิญด้านหน้าประรำพิธีนะครับ เพื่อจะได้ จุดเทียนชัยนะครับ ครับเรา ได้จุดเทียนชัย ทุกท่านนะครับ แล้วก็พระครูประหลัดพรณรงค์นะครับ ท่านก็เดินทางมาจากอินเดียนะครับ แม่เพชรนะครับ เตรียมตัวเลยนะครับ เตรียมตัวนะครับ พระพุทโธสัพพะพุทธโนธัมโมโลกุตโรวุตโร
สังโฆมัคคะพระสุยังอิเมสังรัตนังวยังเอตัสสานุภาเวนะสัพพทุขาอุปัตตวาอันตรายังยนาสันตุสัพพโสถีพระวันตุเตพระวันตุเต
นะครับทีมงาน ภาพยนตร์นะครับ ภาพยนตร์โคตรรามแดนเถื่อนนะครับ จุดเทียนชัยนะครับ อาจารย์เบล อาจารย์เบลครับ เบล ภาพยนตร์พ่อรามแดนเถื่อนนะครับ
กราบเรียนเชิญนะครับพ่อรามแดนเถื่อน ประดา และกองถ่ายทั้งสามกองนะครับ กราบเรียนเชิญหน้าประรำพิธีครับ
วันนี้นะครับวันนี้เป็นวัน มงคลนะครับพ่อดามรัศกรนะครับมาทำพิธีบวงสรวงนะครับปิดกล้อง นะครับ ดาราทีมงานดารานักแสดงนะครับเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับมาร่วมจุดเทียนชัยนะครับ พี่ถั่วและถึงหรือยังครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญพร้อมกันกับคณะของพ่อดามเลยนะครับ ทีมงานนักแสดงทุกท่านนะครับ พญานาค 2025 ด้วยนะครับพญานาค 2025 นะครับแล้วก็ ทีมงาน ละครกฎแห่งกรรมนะครับละครกฎแห่งกรรมขาดไม่ได้นะครับพี่นกเอี้ยงนะครับทีมงานสนับสนุนหลักของเรานะครับ หนังพญานาคนะครับ
พี่ถั่วและเล่นแล้วเนี่ย
อามาเกดดอนนะครับอามาเกดดอนมาหรือยังครับ อามาเกดดอน 2122 นะครับเรียนเชิญด้านหน้าเลยนะครับมาร่วมจุดเทียนชัยนะครับ หนูนาสวัสดีครับหนูนาเทพธิดา หนูนาธิดาไทยนะครับนักร้องดังนะครับมาถึงแล้วครับ ขณะนี้นะครับพ่อดาม กำลังจุดเทียนชัยนะครับเพื่อเป็นมงคลนะครับให้กับสำนักอาจารย์เณรแอร์จอมขมังเวทนะครับ ครับหนูนานะครับ หนูนาตอนนี้นักร้องนะครับกำลังดังเลยนะครับมีเพลงกำลังมีเพลงใหม่นะครับชื่อเพลงอะไรนะ อะไรสามีหรืออะไรนะเพลงใหม่นะใช่ไหม เขาบอกว่าแต่งเพลงนี้ให้อาจารย์เพชรโดยตรงเลย นะครับในพิธีเราก็จะได้ยินเสียงกำดอก นะครับเสียงกระดิ่งเสียงสังนะครับสื่อว่าเป็นมงคลนะครับ ครับคณะต่อไปนะครับจะได้อาจารย์เบลนะครับเรียนเชิญนะครับคณะจากสุพรรณบุรีนะครับอาจารย์บอกพันนะครับเป็นทีมงานหมอดูอาจารย์บอกดูใช่ไหมครับ เรียนเชิญนะครับคนบ้านเดียวกันเลยนะครับบ้านผมก็อยู่หน้าวัดชนาวาสนะครับ
พันล้านร้อยไอ้หนังเรื่องนี้
จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ตีไปร้อยล้านพันล้านแล้วกันหนังเรื่องนี้นะ หน้าได้ว่ะ ดูนักแสดงแล้วหน้าได้ว่ะ สัก100 ล้าน พันล้านเนาะ รุ่นใหญ่ๆนั้นเลยเนี่ย
น้องหญิงนะครับน้องหญิงแล้วก็ท่านพี่นะครับเรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญน้องหญิงและท่านพี่นะครับร่วมจุดเทียนชัยนะครับเทียนใบสี นะครับเทียนใบสีคู่เอกนะครับแล้วก็เทียน ใบสีพรหมใบสีเทพนะครับจะได้จุด
ให้แขกก็จุดเลย
เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับทีมงานอาจารย์ประสิทธิ์นะครับเตรียม
ให้
เทียนนะครับ
เทียนเนี่ยเตรียมไว้ลูกเอาปักใหม่ก็ได้เตรียมไว้นี่แหละอันนี้แหละ เตรียมไว้ต่อ ใบสี มันต้องมี พี่แอร์ไม่ได้สั่ง
หลวงพ่อวราวุธครับขอเทียนเพิ่มหน่อยครับขอเทียนเพิ่ม เก็บเทียนในสำนักนะครับประสิทธิ์ ครับ ทีมเสด็จพี่นะครับ เดี๋ยวจะขอให้ด็อกเตอร์ก่อนนะครับศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นะครับ ทองหล่อเที่ยงธรรมนะครับวันนี้ท่านก็ได้ให้เกียรตินะครับ ร่วมงานไหว้ครูนะครับท่านอาจารย์เณรแอร์จอมขมังเวทย์นะครับเพราะว่าท่านก็เป็น คนบ้านเดียวกันนะครับคนสระบุรีบ้านเดียวกันนะครับ ท่านก็เพิ่งจะจัดฉลองงานวันคล้ายวันเกิดไปเมื่อเดือนที่ผ่านมานี้นะครับก็จัดอย่างยิ่งใหญ่อลังการนะครับ แล้วก็รถดนตรีที่เราเห็นด้านหน้านี้นะครับก็เป็น ทีมงานเดียวนะครับกับท่านด็อกเตอร์นะครับ ทองหล่อเที่ยงธรรมนะครับก็ได้รับเกียรตินะครับ ครับเรียนเชิญท่านพี่น้องหญิง นะครับ จุดเทียนบายศรีนะครับ มาแล้วครับมา ยินดีต้อนรับพ่อบ้านแม่บ้านนะครับ เอาเทียนชนวนให้
เมื่อพุทธังบังเกิดเปิดแสงสว่าง เมื่อธรรมังจงบังเกิดเปิดแสงสว่าง เมื่อสังฆังจงบังเกิดเปิดแสงสว่าง เมื่อพุทธังมหาประสิทธิเมื่อธรรมังมหาประสิทธิเมื่อสังฆังมหาประสิทธิเวลาสิทธิให้อาจารย์เดแดจอมขมังเวทมีแต่สิ่งดีๆเงินไหลกองทองไหลมาตุ้งยังมีเงินทองไหลมาเทมาโชคลาภไหลมาเทมาลูกศิษย์ลูกหาไหลมาเทมาให้เบอร์เป็นร้อยล้านให้เบอร์เป็นพันล้านให้เบอร์เป็นหมื่นล้านด้วยเถิด
ก็ลำดับต่อไปนะครับปู่หนูเดือนชัยนะครับปู่เดือนชัยแม่เบนนะครับทีมงานพ่อปู่ฤาษีด้านหลังนะครับ ร่วมกันจุด
เรียนเชิญนะครับปู่เรืองชัยนะครับ
เทียนชัยบายสีนะครับบายสีธงนะครับบายสีเทพนะครับท่านใดที่มาแล้วผม แม่เบญจมาศนะครับแม่เบญจมาศอยู่ไหนเอ่ย มาให้เกียรตินะครับแม่ กัลยานะครับแม่กัลยาแม่เบญจมาศ นะครับท่านใดที่ยังไม่ได้จุดเทียนชัยนะครับอาจารย์ภูมิจุดหรือยังครับ อาจารย์ภูมิได้จุดเทียนชัยหรือยังนะครับ บางทีผมเรียกไม่ทั่วถึงนะครับเพราะว่าแขกท่านผู้มีเกียรติเยอะเหลือเกินนะครับ เยอะมาก
กราบเรียนเชิญอาจารย์ภูมินิ้วเพชรด้วยขอรับ จุดธูปใบสีหน้าประรำพิธีด้วยขอรับ เทียนจนวนอยู่ไหนครับ
พุทธังบังเกิดเปิดโลกโลกวิทูวิโสทายิพระธรรมังจงบังเกิดเปิดโลกโลกวิทูวิโสทายิพระสังฆังจงบังเกิดเปิดโลกโลกวิทูวิโสทายิเปิดแสงสว่างเปิดเงินเปิดทองเปิดโชคเปิดลาภเปิดวาสนาเปิดมหาบารมีเปิดแต่สิ่งที่ดีเปิดให้เงินไหลกองให้ทองไหลมาทำการสิ่งใดให้ประสิทธิเมดังใจหวังทุกประการให้ทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขอให้ทุกท่านที่มางานอาจารย์เณรแอในวันนี้อย่าได้อดอย่าได้อยากอย่าได้ยากอย่าได้จนอย่าได้ต่ำกว่าคนอย่าได้จนกว่าใครเปิดได้เป็นพบได้ใจสร้างบารมีสร้างบารมี ให้พ้นไปพาลุล่วงโทษมารในอนาคตเบื้องหน้านี้เถิดด้วยขอรับ มาเลมาละอาคัจฉายะอาคัจฉายิธรรมังสหาริโสมาเลสะเอหิอาคัจฉายะอาคัจฉายิสังฆังสหสิโสมาเลสะเอหิเลมานะอาคัจฉายะอาคัจฉายิโอมทักขะพนะนะมะปะทะ นะโมพุทธายะจงอาจงอาจงอีจงอีจงอูจงอูจงโอจงอินจงอังจงอักขระทั้ง41ตัวให้องค์อาเสติสหสิติตาติเอหิจงมาประสิทธิเมด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ อิติปิโสวิเสเสหิเสเสพุทธนาเมหิอิเมนาพุทธตังโสหิอิโสตังพุทธปิติ เทวบารมีอันศักดิ์สิทธิ์แห่งทวยเทพเทวดาได้ลงมาประทับเทียบสู่ลงราชพิธีย่าวี36ห้องเพื่อเป็นที่รองรับเราทวยเทพเทวดาและครูบาอาจารย์จงประสิทธิเมให้กับอาจารย์เณรแอด้วยขอรับ